สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ถามข่าวยามแลงนะคะ ป๋อมแป๋มก็จะย่างอ้อมหลังเวทีนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเราสิไปเจอ เจอคุณแม่รุ่งนะคะ ทำงานแทนคุณย่า สวัสดีค่ะ ป๊าด แม่เรา
ว่างใช่ไหม
แต่งคายอ้อค่ะ
จ้าว่างใช่ไหมคะ
วันนี้ว่างค่ะคุณแม่
ไม่ว่างจ้ะ
วันนี้ว่างมากเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
มาถึงกี่โมง
แม่รุ่งเป็นคนทำหน้าที่แทนแม่สุภาพนะคะ ระหว่างคุณย่าบ่สำบายตอนนี้ไข้ขึ้นหลายเติบแล้วเนาะค่ะคุณแม่
คุณย่าบ่สำบาย ไข้แล้วไข้แล้วเหลือแต่ว่าอันแข็งแรง
ไคแน่
ตอนนี้พักฟื้นอยู่
อืม
พักฟื้น พักฟื้นนานๆเป็น
น้องบิวตี้กินข้าวยังคะ
อืม เสื้อสีชมพูเนาะเสิน เขาละหลงบิวตี้พะนะเขาเอิ้นน่ะ ป๊าด พี่น้องคะ ปานนี้คายอ้อหมอลำ ตามธรรมเนียมแล้วก็เจ้าภาพก็ต้องจัดให้แม่นบ่คะคุณแม่
ใช่ใช่
เจ้าภาพจัดคายอ้อให้ ถ้าไม่ได้จัดให้ก็ต้องเอาเงินมาให้เราไปซื้อ
เอาเงินมาให้ซื้อเอาเงินมาให้เราซื้อ
แม่นค่ะ คือจั่งคายอ้อหมอลำซิ่งคือกันเดะ หมอลำซิ่งต้องมีเจ้าภาพต้องจัดคายอ้อให้หมอลำ
อืมมีทุกทุกอย่างเอยทุกอย่างอะเนาะ
หมอลำกลอน หมอลำซิ่ง หมอลำหมู่แม่นเบิด
ก่อนมาลำซิ่ง
คายอ้อหมอลำหมู่ก็สิมีผลไม้จักอย่างค่ะคุณแม่
เก้าอย่าง
เก้าอย่าง
ใช่เก้าอย่างแล้วมันจะมีน้ำพวกน้ำแดงน้ำน้ำแดงน้ำเปล่าน้ำเขียว
ดอกไม้ อืม
แล้วก็มีพวกธัญพืช
น้ำหวาน พะธัญพืชนี่สิไหว้พระพิฆเนศ
เมล็ด ใช่
ไหว้พระพิฆเนศ นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดจัดหมอร้องหมอลำ คันบ่สะดวกก็สามารถ อ่า ติดต่อหลังเวทีได้ เดี๋ยวหมอลำสิหาจัดให้
ไออ้อ
คายอ้อ คายอ้อ คายอ้อหมอลำ เจ้าภาพต้องเป็นคนจัดค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศหลังเวทีนะคะ เดี๋ยวสิย่างมาเล่นใหม่ ไปหาสำรวจไปหา เดอะแก๊งก่อน เดอะแก๊งอยู่ไสน้อ เดอะแก๊ง เพิ่นรวมตัวกันไปเนาะ เดอะแก๊งเนาะ เราต้องไปตามหานะคะ คุณแม่แก้ม คุณแม่รุ่ง คุณแม่โดม น้องเบียร์ ว้าย เป๊ะ เป๊ะ ได้เวลาเป๊ะเลย สวัสดีคุณแม่รุ่งค่ะ
เอามาเด้อเปาโอ้ยอีผามึงกูไม่ได้เอิญมึงนั่นมึงน่ะอ้วนแล้วดีเออเออเออมากันซ้ำแต่มึงว่าอยากตาย
มาค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าหลายกินตำบักหุ่งมาแล้วล่ะ กินข้าวปุ้นเบิดเข่งหนึ่งแล้ว
อืม
อ่า
ยามใด อั่น สิ สิแก่สิเฒ่า
เป็นว่องมือแล้วก็
หาความหมอกเขาได้ไหม
ปิดวงสามสิบเอ็ดจ้ะ
อันนี้เนื้อหรือหมู
นั่นเองนี่ติ
เพื่อกินข้าว
เนื้อแต่เนื้อชิมแล้ว
คุณแม่รุ่งนภา คุณแม่รุ่งนภา มาได้ไดมาลัยเปิดวงได้หลายแล้วเติบแล้วเด้ พันสาม
มาแม่กินน้ำบ่นี่
หลาได้พันสามแล้ว ปิด มาลัยปิดวงอะ
ขอบคุณนางเอกปอมแปมเดอ
มาไล่ปิดโอ้
ร์มาไล่ปิดวง
ปิดยังมันบ้านนี่แต่ว่ามาไล่เปิดได้แล้ว
ปิดวง มาลัยปิดวงนี่แหมได้พันสามแล้ว
ก็ดีแล้วล่ะใครก็บ่ได้อยู่
ได้แล้ว หลาสะสมแล้ว
อย่างนี้บ่มีพ่อบาทจ้ะ
ป๊า
กินไปเขา
ด
กินเนี่ยเขามันจะได้คำบอก
เออ
แม่เอ๊ย หล้าพีขึ้นกว่าเจ้าแล้ว หล้าหนักสี่สิบห้าแล้ว
บอกนี่แม่แม่
น้อยแต่หน้านั่นล่ะคุณแม่
ไปอยู่ลำ
โอ้ยกูบ่เสียอามาเบิ่งน่ะ
ไปอยู่ลำ ไปอยู่ลำเพื่อนโชว์อดรับอดนอนนานคนตาดำมาสั่นเนาะ
<laughs> โอ้ ตาแหล่แต่ใด บิวตี้เธออย่าว่าหลาย เขาแฮ่งว่าฉันกับเธอเป็นแฝดกันอยู่
กาแฟกันเนาะแต่เขาเป็นบิวตี้อันนี้เขาปอมแปมเนี่ย
อื
โอ
ม้
ย
ว่าแต่หันหลังแหมแม่เขาจื่อบ่ได้แหม
เอาแล้วปะนะ
เสิร์ชหลงพะนะเขาเจ้าเอิ้น
ไม่ถามเนี่ย ถามทุกคนนี่แหละ
แย่ๆ
แม่กินข้าวยังจะบอกกัน
เอ้า ถูกด่าแล้วเดะบัดนี้
เฮ้ยเขาจะกินข้าว
โอ้
โอ๊
ย
ย
พระเอกว่า
พระเอกใหม่
ภาคจังอย่างเอ้ย
พระเอกใหม่คนเบิ่งบักหลายเนาะ
ถ้าพระเอกนะเขาจะหูดซิบเสือนะหูดขึ้นดิหูดพอดีเป๊ะดิ
หันใจแห้งกับว่าได้
โอ๊ย เลามียามออกเดะ
สิระเบิด
เลาบ่ได้ออกช่วงนำหมู่ปกติเดะ คันบ่แพร่เงินมันสิเห็นหน้าเลา <chuckles>
ไอแล้วเป็นไอเลย
ไอ้โดม
แต่ว่าในเบิดตัวเนี่ยบ่มีหยังเป็นน้องจากของจากอย่าง
เอ้า คือว่าจั่งซั้น
แม่
ไปเอาน้ำผู้นั้นผู้นี้มาอะไรอย่างสองอย่าง
อั่น เป็นหมอลำได้ญ้อนยืมหมู่ติแม่
เออ
มาแม่ที่ดีเมื่อกี้หอม
กินเลยค่ะ กินเลยค่ะ
จะมาไอายเล่าเล่าอันนี้เนี่ยเมื่อใดมีแพ้เงินเราเฝ้าแต่งหน้าจะเป็น
ไว้ โดนโดนเนาะแม่ คันงาน on tour ก็บ่ได้แพร่เนาะ เราก็ต้องฉวยโอกาสเดะ
แต่แพ้เงินนั่นก็บ่ต้องบ่ได้ออกก้อนเขาอีกเด้
เป็นจั่งใด
ต้องออกคนสุดท้าย
โอ๊ย
เป็นพระเอกน้อย
สำคัญ
เดี๋ยวเดี๋ยวมือขึ้นไหม
บ่แม่นสำคัญเจ้าของอยู่แล้วก็ได้
มือขึ้นมือขึ้น
มาจับ
ผู้เฒ่าปานนั้นไอ้มานามาบอกชูฟังเนาะ
มา
ว่าจั่งใดล่ะแม่
สิเลียไล่ไปหยังก็ว่าว่าซั่น
ว้า
เอาไปเห็นมาไล่ให้เจ้าของถึงเอาไปเฮ็ดอีหยังพะนะ
เอ้า อย่าว่าจั่งซั้น
เขาก็ยังประกาศโป้งโป้งอยู่ว่า เขาสิหาเงินเข้าวัด
เออ
เออมื้อนี้ผู้ทางข้างพวกกันไปพวกกันไปอย่าปากอย่าปาก
<chuckles> อ๋อ เพิ่นสิคิดว่าหมอลำหมอลำมาเอาไปเฮ็ดมาลัย
เขาบ่ได้บังคับว่าให้เฮ็ดแม่น
พี่น้องคะ บ่แม่นเด้อ
บอกตอนหนาเลยสุดเลย
อืม
บ่รู้พูดได้ติดมาขึ้น
กินกินกิน
นั่นแหละ
ใช่สิ
อืม
อืมต้องมาบอกสุยาดมสิไม่เอาเลยเผา
มีอีหลีเพิ่น
มันมันตรงมาปาก
สมองเลย
อืม
ผู้มานับก็แม่นกรรมการวัด กรรมการหมู่บ้านมานับเอา หมอลำบ่ได้นับเอาเดะ
แพงเขาจะแพงไปอย่างทั้งแพงเขาวัด
แค่เขาว่า
ทำบุญ
มานามันเป็นคนที่ว่าเบา
เข้าหาเข้าหาเงินซอยเพิ่น
อืม
แม
หาเงินซอยเพิ่นอีกแรงหนึ่งแต่ของบ่แต่ของบ่ทำบุญก็ต้องบ่ต้องบอก
่นค่ะ
แม่นบ่ได้ว่าบ่ได้บังคับนะเจ้าต้อง
บ่ต้องโจกบ่ต้องเว้าอ่า
แม่น
เฮ็ดเด้อบ่เฮ็ดบ่ได้เจ้าสิบาปบ่
แม่น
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 มีศรัทธาเท่าใดก็ได้
แล้วแต่ศรัทธา
อืม
บ่มีก็บ่เฮ็ดก็ได้
งาม
แต่ว่า อั่นเว้า
ห้าบาทสิบบาทเป็นบุญเบิด
มันบ่แม่น
คันเฮ็ดนั่น
มันบ่แม่นเดะ หมอลำก็บ่ได้นับเอา เพราะว่ากรรมการหมู่บ้านก็มานับเลย
อืม อืม
เขาบ่ได้นับจักเทื่อ
แม่นหมอลำ
แต่เงินเราบ่ได้นับจักเทื่อ
ว่า
ค่าน้ำค่าไฟค่าห้องน้ำ
ไม่ได้เพิ่นมาเอาเอาอย่าง
ค่าสถานที่เพิ่น
แม่นแม่นแต่ว่าครูมื้อเช้านี้ให้ใดเอาล่ะให้เฮาสิครูไม่ย่างดี
หึ
บ่ล่ะเฮาบ่ได้เอา
<laughs>
อีแซมมันมา
คุใหม่บ่
จะเอาไปไว้จะอาบน้ำอยู่
แต่ว่าบ่ได้เอาเงินดอกติ แต่ว่าคุเสีย <chuckles> คุอาบน้ำเสีย
ถุงกระสอบสีแน่มันเสียกับอันนั้นอันตั้งนังมันน่ะเออ
แม่ใหญ่แซม
เออ
เลาอยู่ไสล่ะ เลาคือว่าสิมากินข้าวนำหมู่เลาบ่มา
มันไปไสล่ะบุ
ลูกสาวเจ้าไปไสแม่ นั่นเด้ ดากมันกองอยู่หั้น เอิ้นเอิ้นมันแหม
มันนั่งก้ม แต่อันนั้นโหลดคลิป
บ่ มันมี WiFi ตั่ว นี่ล่ะค่ะพี่น้อง คันมานี่เลาก็สิกินข้าวดีเป็นตาหน่าย ไปได้มาแต่ไสเกาะแกงอันนี้คือมีมาตลอดแท้
ที่รถพาลงมาตัวตีบเขาขอว่าง
เหี้ยเฮ็ดแซ่บ
ไปจอดเซเว่น ไปจอดไหนเซเว่นอีเลฟเว่น
เหี้ยเฮ็ดแซ่บ
ค่อยเลี้ยวยามไหนบ่เบิ่ง จี พี เอส พุ่น
หมายถึงว่า
เลยไปมีแต่เลยไปเลยไป
เลี้ยวซ้ายติ มันบอกจ้อจ้อติ
เออ วันนี้นี่เอาแม่เหลืออยู่สามโลสิฮอดแต่ว่าเบิ่งกี่อีกเดี๋ยวหนึ่งสิบสามโล
แซ่บตัวจริงเขาข้าวเหนียวนี่แซ่บ
จั่งซั้นล่ะ คันเราเฒ่าแก่มาเราก็สิอยากกินข้าวกับบักม่วง พระเอกน้อย จั่งใดสิมากินข้าวกับบักม่วง
ของหวานไปอีกหน่อย
ของหวาน
เอกอะไรไม่เหลือหน่อย
ว้าย ว้าย เอาปากกา <laughs> อย่าว่าให้ อั่น พี่โดมเดะ
อย่าบาเสียใหญ่แล้วโอ้
อย่าไปอายเด้อ
เออใช่
อย่าว่าให้อ้าย เอ้ย พอใจหลายแหม
ใช่แต่ค่ะ ใช่แต่
เว้านัวหัวม่วนค่ะพี่น้องคะ คันมานี่ก็สิแตกแซวแซวจั่งซี้แหล้ว
วันนี้สิบ่กลับ
แต่ว่าก็สิมีแต่แก๊งซุเรานี่เดะเนาะที่นั่งกินข้าวอยู่จั่งซี้เนาะ มีแก๊งเดียวนี่ล่ะเบิดวง
เอาผมซื้อบ่
เอาไง
กินจนรำคาญ
กิน <chuckles>
ฝากกินฮอดสร้างไปอันรับเพื่อนช่วยเด้อ
โอ๊ย
บ่อยมากกับมาแหม่มันคือจุดแลนด์มาร์ค แล้ว
แน่นอน
เออมันยังดวมอยู่ไสต้องหาไอ้ปอ ปอหมองกินย้อนหัน
กินจนว่าเลิก
ถุงบักเขือ ถุงบัก บัก อั่น บักเขือ ถุง อั่น บักถั่วเลา
ตั้งหัวอยู่ตั้งเต้นตั้งเฮ็ดตารางเขาเข่า
เออ
น้ำข้างกับทางดึกเยี่ยมเจ็บซื้อมาให้ไหม แล้วแต่
บ่ได้ต้ม บ่ได้ต้มซุป
เอาข้าวมาซุปให้กินแล้วเดี๋ยวมื้อวาน
เดี๋ยวมื้อใด อั่น
กินยังดูยังไงบ่เบี้ยบอก
ไม่เอาอะไร
อยู่นี่มีแต่หมอลำเกษตรกรเนาะ <laughs> พาดพิงว่าว่าซั้น อั่น ซี อี โอ ทางพู้นก็เกษตรกรคือกัน ท่าน ซี อี โอ ท่านฮอดดี้
อ๋อดี
บ่เห็นหน้ามันโดนแล้ว
ยากนำสวน
มันบ่เคยมาเยี่ยมยามถามข่าวเลย
ทุกทรมานเนี่ย
ถ้าใครได้ทำมันจะหลงไหล มันเห็นผลผลิตมันเห็นความงอกความเจริญความนั่นนี่
ยากแต่นำสวนเดะผู้นั้นก็ดาย
ทุกทรมานเนี่ยเอ้ย
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง
เอาปลูกกกใหม่มันคือเห็นตัวงอก